สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนเพลงครับ พบกันอีก ครั้งหนึ่งในวัน อาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้แม้ว่าจะเป็นวันอาทิตย์วันหยุดของหลายๆคนหลายๆท่าน แต่สำหรับผมงานธุรกิจส่วนตัวจะหยุดไม่ได้ เมื่อมีของออกมาก็ต้องรีบไปเก็บ เก็บมาก็ต้องรีบแปรรูป ก็รีบส่งในวันรุ่งขึ้น เมื่อวานก็ไปเก็บ จากที่ปลูกไว้ข้างทางสาธารณะได้มา สิบสาม กิโลกว่า เกือบเกือบ สิบสี่ กิโล เมื่อวานนี้แปรรูปไปได้ส่วนหนึ่ง เมื่อเช้าก็ไปส่งมาแล้ว ห้า กิโล เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเอาอีก ห้า กิโล ก็ต้องทำให้เขา เพราะว่า ลูกค้าคือนายจ้างเรา <laughs> เขาสั่งมา เราต้องรีบปฏิบัติทันที นะครับ ถ้าเราไม่ส่งผิดนัด เดี๋ยวเขาไม่ซื้อเรา แล้วเราปลูกปลูกไว้มากมายเราจะทำอย่างไรนะครับ อย่างที่บอกว่ามะรุมนี่คนปลูกน้อย เป็นพืชที่อาภัพ อาจจะมองว่า ไม่มีราคาไร้ค่า แต่สำหรับผมไม่ใช่เลย แต่ว่าพวกนี้คือทองคำสีเขียว ให้ผลตอบแทนมาตลอด สิบสี่สิบห้า ปี หลังจากเกษียณงานมา นี่ ทองคำของผมนี่ให้ผลตอบแทนมาเกือบสองแสนแล้ว ในระยะเวลา สิบสี่สิบห้า ปี ถึงดูก็ไม่มาก ตัวเฉลี่ยปีละหมื่นกว่าบาท แต่มันก็ เป็นสิ่งที่ว่า บางท่านอาจจะ ไม่เชื่อเว้ยมะรุมอะไรจะขายได้เป็นแสน <laughs> อย่าอย่าอย่าดูถูก ทองคำสีเขียวเป็นอันขาด เห็นเป็นพืชไม่มีราคาไม่มีค่า แต่ถ้าเรามีขาประจำแน่นอนส่งทุกวันแน่นอน รับตังค์แน่นอน เงินแสนก็อยู่ไม่ไกลนะครับ ตอนนี้ก็เกือบทะลุสองแสนแล้ว ถ้าปีห้าสี่น้ำไม่ท่วมใหญ่ เลยสองแสนไปนานแล้ว เพราะว่าปลูกไว้เยอะเลย ช่วงปีห้าสี่ สี่สิบต้นน้ำเอาไปหมดเลย ต้องมาเริ่มฟื้นฟูใหม่ ใช้เวลาอีกปีกับสองปีกว่าจะ เข้าที่นะครับ ก็หวังว่าปีนี้คงจะไม่ซ้ำรอยปีห้าสี่ก็หวั่นใจอยู่นะครับ ว่าน้องน้ำอย่าเพิ่งมาเลย ชาวบ้านยังเดือดร้อนอยู่ การหากินเศรษฐกิจก็ยังไม่ดีนะครับ น้องน้ำใจเย็นๆยังไม่ต้องมา โอเคนะครับ เดี๋ยวจะแปรรูปต่อ <laughs> ได้ไปแล้วสี่กิโลยังขายหนึ่งกิโลครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ขอให้มีความสุข กับวันพักผ่อนในวันอาทิตย์นะครับ ไปพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ